พิจารณาตนเอง ตักเตือนตนเอง แก้ไขตนเอง มีบทกลอนที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่า จงเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้แล้วใครจะเตือน อย่าแช่เชือนรีบเตือนตนให้พ้นผิด หรือว่าให้พ้นภัย ก็มีภาษาบาลีนะ ภาษาบาลีก็บอกว่าอัตนาโจทยตานัง จงเตือนตนด้วยตนเอง มนุษย์ในโลกนี้ ถ้า เราไม่หัดเตือนตนเองเสียบ้าง รอให้คนอื่นมาเตือนบางทีก็อาจจะสายหรือช้าเกินไป เนื่องจากว่า แต่ละคนก็มีภารกิจหน้าที่การงานของตนเองที่ต้องทำ เวลาจะเตือนใครสักคนใดสักคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เป็นเรื่องของความเกรงใจ แต่ว่าพ่อแม่ก็ยังต้องทำหน้าที่นี้อยู่ เพราะว่าเมื่อเห็นว่าลูกจะไปสู่ การประพฤติที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมก็เตือนเอาไว้เสียก่อน ลูกเมื่อได้ยินคำเตือนของพ่อแม่ ก็ให้น้อมเข้ามาสู่การคิดและหาเหตุผล แต่การตักเตือนตนเองนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น เตือนตนเองไม่ให้กระทำในสิ่งที่ ไม่ดี ก็ลองดูอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีล่ะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จแล้วก็ดื่มเสพสิ่งเสพติดอันให้โทษต่อร่างกายรวมไปถึงการทุจริตโกงกินคอร์รัปชันในลักษณะต่างๆ หรือเตือนตนเองไม่ให้เป็นผู้ที่เที่ยวเตร็ดเตร่ในยามค่ำคืน เตือนตนเองไม่ให้เป็นผู้ที่เล่นการพนันเตือนตนเองไม่ให้เป็นผู้ที่เข้าไปคบหาสมาคมกับคนที่ชอบนำพาไปสู่ความประพฤติความ ปฏิบัติหรือข้อปฏิบัติการกระทำที่มีความเสียหายแล้วก็เตือนตนเองทำไมต้องเตือนล่ะ ทำไมมันถึงต้องเตือนถ้าเราเข้าไปหาทุกครั้งบ่อยๆดีไหม ก็ไม่ดีเพราะว่าความเสียหายจะเกิดขึ้น ความเสียหายเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่รู้นะบางทีทำไปจนเพลินเราไม่รู้แต่ถ้าเราเคยเป็นผู้เรียนรู้มาพอสมควรเราก็จะพบว่าบางสิ่งบางอย่างทำแล้วมันผิด กฎหมายมีกฎหมายลงโทษเนี่ยเราก็บอกกับตนเองว่าไม่ทำไม่ควรทำอยู่เป็นคนเนี่ยอยู่แล้วพอได้เที่ยวสนุกสนานพอได้กินอย่างมีความสุขพอที่ได้กระทำกิจกรรมต่างๆอย่างพอมีความสุขเนี่ยก็พอแล้วไม่ต้องทำจนเกินเลยจนเกินไปไอ้สิ่งที่มันเป็นเรื่องของการเกินเลยเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยมันเป็นการล่วงเวลาด้วย ล่วงเวลาก็หมายถึงสิ่งที่ทำไม่ถูกคือใช้เวลาที่มากจนเกินไปแล้วมันคิดว่าทำข้ามวันข้ามคืนแล้วมันเป็นการกระทำที่ไม่ถูกเนี่ย ใช้เวลาไปในทางที่ไม่ถูกต้องเว้นไว้เสียแต่ว่าการทำงาน โอ ที หรือการทำงานเป็นเรื่องของพาร์ทไทม์อันนี้ถือว่ายังเป็นข้องดเว้นแต่ว่าถ้าเป็นกิจกรรมบางอย่างเช่นรื่นเริงสนุกสนานร้องรำทำเพลงกันแล้วก็มีการดื่มการดื่มกันเอาข้ามวันข้ามคืนไปเชียวละไม่ได้หลับไม่ไม่ได้นอนอย่างเงี้ยอันนี้ต้องบอกตนเองแล้วว่าเนี่ยมันเกินแล้วเกินธรรมชาติของมนุษย์แล้วเกินธรรมชาติของชีวิตแล้วอันนี้มันก็ต้องเตือนตนเองบางทีนะถ้าเราไปงานศพเราจะเห็นว่าบางครั้งเราเห็นพวกญาติพี่น้องของคนตายตะคุ่มตะคุ่มไปที่หลังโลงศพแล้วก็เที่ยวเคาะตอกตอกแตกแตกทำให้คนอยู่ในศาลาเกิดความกลัวเหมือนกันบางทีเคาะแล้วพูดดังด้วยว่าเชิญลุกขึ้นมาไหว้พระเชิญลุกขึ้นมาฟังธรรมเชิญขึ้นลุกขึ้นมารับศีล พูดให้ใครฟังนะเขาบอกพูดให้ศพฟังเผื่อศพจะได้ยินจะได้ลุกขึ้นมาความจริงเป็นเช่นนั้นไหมความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นการเคาะโลงศพแล้วพูดเนี่ยเป็นการเคาะเพื่อบอกคนเป็นที่ยังมีชีวิตอยู่ว่ามีเวลามีชีวิตเนี่ยให้รู้จักหมั่นทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมเหมือนดังที่เขาพูดที่โลงศพนั่นแหละว่าต้องทำอะไรต้องไหว้พระต้องรับศีลแต่ถ้าเรามีชีวิตเนี่ยไหว้พระรับศีลเราก็ทำด้วยทำเป็นคนดีต่อสังคมต่อพ่อแม่เราก็ทำด้วยคือมันต้องทำมากกว่านั้นไงเวลามีชีวิตแต่เวลาที่ตายไปแล้วกิจกรรมมันก็มีแค่นั้นใช่ไหมล่ะแต่นี้คนตายมันจะลุกขึ้นมาไหมเวลาเคาะแล้วไม่ได้ลุกขึ้นมาแล้วไม่ได้ลุกขึ้นมานอนแน่นิ่งเลยทำอะไรก็ทำไม่ได้แล้วจะกินก็ไม่ได้จะทำกิจกรรมดีๆอะไรก็ไม่ได้ก็มีแต่คนเป็นที่คอยฟังไปคนเป็นบางคนก็ไม่รู้นะฟังไปเรื่อยเลยฟังไปเรื่อยก็ไม่รู้พอไม่รู้ปุ๊บเนี่ย ก็คิดว่าเขาสอนเขาบอกคนคนที่ตายความจริงไม่ใช่บอกคนเป็นเพื่อให้รู้ว่าจงเตือนตนเองให้ลุกขึ้นทำความดี จงพิจารณาตนเองเพื่อให้มีความดีเข้ามาสู่ตน จงแก้ไขตนเองในขณะที่ทำข้อผิดพลาดไปแล้วเพื่อให้มีความดีเข้ามาในชีวิตมากขึ้นมากขึ้นจึงขอฝากเรื่องนี้เอาไว้ให้ได้นำเอาไปพิจารณากันนะ